สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกันใน Club Gig นะ กวางหนึ่งใน instructor ของ Club Gig วันนี้กวางจะมาให้ 4 เทคนิคดีๆนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากที่จะให้ความรักเนี่ยมันยืนยาวมากขึ้น อยากจะรักษาคุณภาพความรักให้มันยืนยาวมากขึ้น จะต้องทำยังไงคะคุณกวาง มันจะต้องโพสท่าไหน มันจะต้องยิ้มท่าไหน มันจะต้องเล่นหูเล่นตาขนาดไหน กวางบอกเลยว่าพอคนเราคบไปสักระยะหนึ่งแล้วอะเราคบกันที่ความรู้สึกภายใน ตัวตนภายใน ไอ้เสน่ห์ตอนแรกอะที่มันไป turn on เขาหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะ work ได้ในช่วงแรกที่เดทกัน แต่หลังจากที่เรา commit เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยนะคะ มันจะต้องใช้อาศัยความเข้าใจ แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย เดี๋ยววันนี้กวางจะให้ 4 ข้อ ซึ่งถ้าทำได้นะ รับรองว่าคุณจะมีรักที่ยืนยาว แล้วคุณจะมีรักที่มีคุณภาพ รักยาวไม่เท่ารักที่มีคุณภาพถูกไหมเพราะฉะนั้น 4 ข้อในวันนี้ได้ทั้งรักที่ยืนยาวและรักที่มีคุณภาพ ไม่ใช่รักกันไปก็ทุกข์กันไป รักแบบเคี่ยวเข็ญกันไป รักแบบทางวิบากไม่เอานะคะ ถ้าจะมีรักเนี่ยกวางบอกกับตัวเองเสมอเลยว่า รักเนี้ยมันจะต้องเป็นรักที่ดี มันจะต้องให้พลังกับกวาง มันจะต้องให้การเจริญเติบโตทางความคิดกับกวาง แล้วรักเนี้ยจะต้องเป็นรักที่ให้พลังงานกับกวางเท่านั้น เพราะฉะนั้นในสิ่งเนี้ยเราจะร้องขออย่างเดียวไม่ได้ค่ะ แต่เราจะต้องทำให้พลังงานเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ความรักหรือว่าบ้านของเราด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันก่อนนะ ก่อนเข้าข้อแรก สวัสดีคุณทิฟฟี่ค่ะ สวัสดีคุณนันทพรค่ะ คุณวิรชัย คุณขาว คุณอาร์ติสนะคะ สวัสดีพี่หนุ่มนะคะ สวัสดีคุณดาวชีหรือเปล่า สวัสดีคุณคิตตี้ค่ะ สวัสดีคุณซูซี่นะคะ สวัสดีคุณลูกเกดค่ะ คุณลูกตาลพูดผิดไม่ใช่คุณลูกเกดนะเอาเป็นว่าใครที่ติดตามกวางมาได้ใน Club Gig กวางเชื่อว่าหลายคนน่าจะ คุ้นหน้าคุ้นตากวางอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกวางอยู่แล้วนะคะ ก็ทราบว่าทุกครั้งที่กวางจะมาถ่ายทอดในเรื่องของความสัมพันธ์นะกวางจะเน้นมากๆเลยในเรื่องของ mindset และวิธีการปฏิบัติตัวกับคนรักของเรา แต่มันไม่ได้หมายความว่ากวางไม่เคยสอนผู้หญิงให้เราทำเพื่อให้ผู้ชายประทับใจนะ ไม่เหมือนกันนะ แต่กวางกำลัง แชร์ความคิดหรือไอเดีย เพื่อให้เราทุกคนนะคะเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของเรา และเมื่อเราเป็นคนที่ดีที่สุดในทุกมิติในเวอร์ชั่นของเรา เชื่อเถอะว่าเราอยู่กับใครก็ได้ เราเชื่อเถอะว่าคนดีๆจะวิ่งเข้ามาหาเรามากมาย เราเชื่อเถอะว่าความรักที่มันมีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นความรักที่มีคุณภาพมากขึ้น เป็นความรักที่ดีมากขึ้น เพราะรักแล้วถ้าไม่ดีไม่รู้จะรักทำไมถูกไหมคะ ค้างนะคะ ยังค้างอยู่ไหมคะ มีใครค้างไหมคะ confirm ให้กวางหน่อย ถ้าไม่ค้างแล้วเดี๋ยวกวางจะไปเลยนะ สวัสดีค่ะคุณตาต้า สวัสดีคุณอมีนานะคะ สวัสดีคุณสาวนาค่ะ สวัสดีคุณเรนค่ะ สวัสดีคุณวา รุนดานะคะว่ารุนดาน่าจะเป็นคุณวารุนดา สวัสดีนะคะ คุณรักเดียวในใจ <laughs> โอเคกวางเข้าข้อแรกเลยแล้วกันนะ ข้อแรกกฎ4ข้อที่บอกว่าถ้าทำแล้วเนี่ยความรักคุณอะจะยืนยาวแล้วก็เป็นความรักที่ชุ่มชื่นหัวใจดีต่อใจแล้วก็ให้พลังงานกับคนทั้งคู่แน่นอน จะเป็นรักที่เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ ที่สำคัญรักนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ คือถ้าเกิดเราจะเป็นคนรักเนี่ยหรือเราคิดจะมีแฟนแล้วเนี่ยเราคิดแต่จะคาดหวังว่าจะได้ความรักและความโรแมนติกความดูแลเอาใจใส่อย่างเดียวไม่ได้ แต่เราจะต้องเป็นคนรักที่เข้าใจในจุดยืนของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็มีใจที่เปิดกว้างในการเข้าใจจุดยืนของอีกฝ่าย หรือความคิดของอีกฝ่ายนะคะ ความรักที่จะทำให้เข้ามาได้เลยค่ะพี่แหม่มความรักที่จะทำให้ เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเลยหรือว่าเรามีปัญหากันได้มากที่สุดเลยคือการที่เราพยายามจะให้อีกฝ่ายหนึ่งมาอยู่ในจุดยืนของเรา เข้าใจใช่ไหมการที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งมาอยู่ในจุดยืนของเราคืออะไรคะคือการที่เรามีความคิดใดความคิดหนึ่งแล้วพยายามไปโต้เถียง ไปสั่งไปบอกเขาหรือทะเลาะกันกับเขาเพื่อให้เขามีมุมมองเห็นพ้องต้องกันกับเรา ซึ่งจริงๆแล้ววิธีนี้มันใช้แทบจะไม่ได้ผลเลยนะกับทุกๆความสัมพันธ์ มันไม่ใช่แค่ความรักแบบแฟนสามีภรรยาอย่างเดียว ความรักแบบพี่น้องพ่อแม่ ความรักแบบ คนที่ทำงาน ถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้คือสิ่งที่ฉันเชื่อมันต้องเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดสิ ใครเคยมีความคิดแบบนี้บ้าง สิ่งที่ฉันเชื่อ สิ่งที่ฉันปฏิบัติ mindset ที่ฉันมี อะไรก็ตามที่ฉันทำอ่ะ มันต้องดีที่สุด ถ้าใคร ไม่ทำตามแบบที่ฉันทำหรือแบบที่ฉันเข้าใจมันแปลว่าเธอน่ะผิด แต่ฉันน่ะถูก แล้วเราก็ใช้พละกำลังมหาศาลเลยค่ะ ในการที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในจุดยืนของเรา แล้วอันนี้แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกร้าวในความสัมพันธ์ที่หลาย ๆ คนลืมคิดไปเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยคนสองคนนะรักกันมากเลยรักกันมากเลยในช่วงแรกเนี่ยพิศวาสกันมากเลยคลั่งไคล้กันมากเลย พออยู่กันไปสักพักหนึ่งนะคะ คนสองคนเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากๆ มีพื้นที่และมีจุดยืนในตัวในของตัวเองมากๆ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันถูกต้อง แต่มันจะผิดต่อเมื่อถ้าเรามีจุดยืนในจุดของเรา แล้วเราพยายามที่จะไปโน้มเอียงอีกฝั่งหนึ่ง หรือพยายามไปดึงอีกฝั่งหนึ่งให้มายืนอยู่ในจุดยืนของเรา แล้วบอกว่าแกดูสิตรงนี้มันถูกที่สุดสิ่งที่แกเป็นน่ะมันผิด สิ่งที่แกผิดคิดน่ะมันผิด ฉันน่ะถูกต้องที่สุด เอาจริงๆอะมันเป็นไปได้ไหมที่ คนสองคนเกิดมาต่างครอบครัวต่างสถานะ จะมีจุดยืนหรือมีมุมมองในทุกเรื่องที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยากที่จะเอาชนะมากๆเลยในความสัมพันธ์ คือ ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะไม่ยอมแพ้เลย เพราะสิ่งที่ฉันคิดมันถูก แล้วเราก็พยายามให้อีกฝ่ายนึงมาอยู่ในจุดยืนของเราตลอดเวลา วิธีการแบบนี้คือวิธีการบ่อนทำลายความรักชั้นดีเลยค่ะ ถ้าอยากให้ความรักพังลงนะคะ เป็นแบบนี้เยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ความรักดีนะคะต้องเข้าใจในจุดยืนของอีกฝ่ายหนึ่งการเข้าใจในจุดยืนของอีกฝ่ายไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนจุดยืนที่เรามีนะคนละเรื่องนะไม่ได้หมายความว่าเอาคุณกวางเราจะเข้าใจได้ยังไงอ่ะในเมื่อเราไม่เข้าใจหรอกสิ่งนั้นมันไม่ถูกเราไม่ได้ถูกสอนมาแบบนี้เราไม่ได้มีพ่อแม่แบบนี้เราไม่ได้คือเราไม่ได้ถูก mindset ถูกฝังมาแบบนี้ทำไมเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้ถูกแต่ทำไมเราเข้าใจว่าสิ่งนี้มันผิดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนจุดยืนเราแต่เราแค่ถ้าเราจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งเราลองเปิดกว้างแล้วมองจุดยืนของเขาแบบ ผู้สงสัยอะแล้วก็ค่อยๆหาคำตอบไปแต่ไม่ต้องพยายามดึงเขามาอยู่ในจุดยืนของเราเพราะมันไม่ได้ผลแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดรอยร้าวด้วยนะคะกวางไม่ได้หมายความถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นเรื่องที่คุณแก้วตาบอกว่าจับได้ว่าแฟนนอกใจถ้าเรามีจุดยืนชัดเจน ว่าเราให้อภัยไม่ได้กับการนอกใจสิ่งที่เราทำได้ก็คือกลับมาคุยกับตัวเราเองว่าเอาไงถ้าบอกว่าให้อภัยไม่ได้เราก็ปล่อยเขาไปเพราะจุดยืนเราชัดอะแต่มันไม่ต้องพยายามไปยืดเขาเช่นเธอจะต้องจริงใจกับฉันสิเธอจะต้องรักเดียวใจเดียวสิสิ่งที่เธอทำมันผิดมันแย่มากเลยแล้วก็ยังทนอยู่ด้วยกัน บนจุดยืนที่มันต่างกันแล้วเราก็พยายามจะเปลี่ยนเขาพยายามจะจับผิดเขาพยายามจะวิ่งไล่ตามเขาให้เขามาอยู่ในจุดยืนเดียวกับเราหรือว่าวิธีมุมมองของความรักแบบเดียวกับเราคือต้องรักเดียวใจเดียวเธอต้องซื่อสัตย์ก็ในเมื่อจุดยืนเขาหรือมุมมองในชีวิตเขาอะเขาไม่ได้ให้ value กับความซื่อสัตย์แต่เราให้ value กับความซื่อสัตย์สิ่งที่เราควรจะทำก็คือไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนความคิดหรือโน้มน้าวใจเขานะคะแค่เข้าใจจุดยืนของเราแล้วถ้าอะไรที่มันต่างกันมากจริงๆอะถ้ามันไปกันไม่ได้ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ๆนะอาจจะต้องปล่อยมือแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆเช่นวิธีการเลี้ยงดูลูกที่ไม่เหมือนกันสมมตินะคะหลายคน อยู่ในชีวิตคู่แล้วรู้สึกว่าโอ้ยตอนรักกันดีมากเลยคุณกวางพอมีลูกเท่านั้นแหละชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะเพราะจุดยืนในการเลี้ยงลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันเราอาจจะมีจุดยืนในการเลี้ยงลูกที่สบายๆปล่อยให้ลูกมีพื้นที่ของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีจุดยืนในการเลี้ยงลูกที่ค่อนข้างเข้มงวดทีเนี้ยคนเราอ่ะพ่อกับแม่นะคะรักลูกเหมือนกันแล้ว สามีภรรยาสองคนอ่ะก็มีความรักให้กันนะแต่บังเอิญว่าจุดยืนในการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันก็ตีกันละตีกันแล้วก็พยายามภรรยาก็พยายามจะดึงสามีเนี่ยให้เข้าใจฉันสิแบบนี้มันถูกฉันโตมาแบบนี้แบบนี้มันดีกว่ามันใช่ที่สุดสามีก็ฉันก็โตมาแบบนี้เหมือนกันนะแล้วฉันก็เชื่อว่าสิ่งที่ฉันมีมันดีกว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยสองคนตีกันค่ะตีกันเพราะต่างไม่ยอมรับในจุดยืนของกันและกันการยอมรับในจุดยืนของกันและกันไม่ได้แปลว่าเราจะเปลี่ยนจุดยืนนะคะเราอาจจะยังมีจุดยืนที่เรามีอยู่แต่เราลองเปิดหูเปิดใจเปิดตาฟังจุดยืนเขาสักหน่อยนึงว่าไอสิ่งที่เขายืนยันมั่นคงอะอะไรทำให้เขามีความเชื่อแบบนี้แล้วความเชื่อแบบนี้มันมีข้อดีและข้อเสียยังไงและความเชื่อในแบบเราอะมันมีข้อดีและข้อเสียยังไงหลายครั้งนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยกวางไม่เข้าใจตรงนี้แล้วกวางก็เผลอมีปากเสียงกับคนรักกวางบ่อยมากๆในเรื่องที่บางทีมันงี่เง่า มากๆใครเคยเป็นกดหนึ่งให้กวางมีปากเสียงในเรื่องที่งี่เง่าแต่รู้ไหมว่าลึกๆเรารู้นะว่ามันงี่เง่าแต่ฉันจะไม่ยอมอ่ะเพราะฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเชื่อเนี่ยมันถูกต่อให้เรื่องนี้มันเล็กแล้วมันงี่เง่าขนาดไหนก็ตามแต่ฉันถูกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีคำว่าฉันถูกฉันถูกฉันถูกเสมอเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีความสุขแล้วก็มีความสงบยากแล้วมันก็เกิดรอยร้าวได้ง่ายมากๆเลยแล้วเมื่อคุณสะสมรอยร้าวในความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆมันจะเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งและตัวเราเนี่ยก็ไม่สะดวกสบาย ในความสัมพันธ์นี้เข้าใจใช่ไหมคะต่างคนต่างอึดอัด คนที่พยายามถูกยื้อให้เปลี่ยนจุดยืนตัวเองก็อึดอัด เราเองก็อึดอัดที่เขาไม่ยอมเชื่อในจุดยืนของเราเพราะเราก็ใช้พลังมหาศาล มากๆเลยที่จะเอาเขามาอยู่ในจุดยืนของเราซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นเรื่องบางเรื่องสามารถแชร์จุดยืนกันได้แล้วเราก็มาวิเคราะห์ซิว่าจุดยืนเธอเนี่ยมันมีข้อดีนะแต่มันก็อาจจะมีข้อเสียในบางเรื่องจุดยืนฉันก็มีข้อดีแหละแต่ฉันก็จะมีข้อเสียในบางเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับได้ว่าในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรหรอกที่มันถูกแบบ 100% แต่มันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันที่ผิดแบบ 100% ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่เปิดใจกว้างแล้วพยายามเข้าใจจุดยืนของอีกฝ่ายหนึ่งอะโดยที่ยังไม่ต้องพยายามลากเขามาอยู่ในเขตแดนของเราพยายามเข้าใจก่อน แล้วก็ตีความเรื่องนั้นแบบ ซื่อสัตย์ที่สุดอะซื่อสัตย์กับความเป็นจริงนะอย่า take side ตัวเองนะอย่าเข้าข้างตัวเองนะแต่มองให้มันเป็นกลางที่สุดความขัดแย้งในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะลดลงได้นะคะเหมือนเขาจะบอกเลิกค่ะคุณแก้วตาค่ะถ้าเขานอกใจเรา ใช่ไหมของคุณแก้วตาเดี๋ยวกวางอ่านก่อนนะ มันใช่ปะของคุณแก้วตาบอกว่าจับได้ว่าแฟนออกนอกใจแฟนแอบนอกใจเขาตีตัวออกห่างเหมือนเขาจะบอกเลิกเราถ้าจับได้แน่ๆว่าเขานอกใจแล้วเขายังตีตัวออกห่างเราแล้วเขาอยากจะเลิกกับเราอ่ะคุณแก้วตาต้องเคารพในการตัดสินใจของเขานะคะ การที่อีกคนนึงมีคนอื่นนะมันแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเราแล้ว แล้วยิ่งเขามีคนอื่นแล้วเขาไม่ได้อยากกลับมาหาเราเขาไม่ได้อยากกลับมาเคลียร์เขาไม่ได้อยากกลับมาขอโทษแล้วเขาอยากจะไปให้เขาไปเถอะเพราะต่อให้เขาอยู่อ่ะเขาก็ไม่สามารถเป็นคนรักที่ทำให้เรามีความสุขและทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองได้ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณแก้วตาเหมาะสมกับอะไรที่ดีกว่าไม่ได้หมายความว่าแฟนเก่าไม่ดีเขาไม่ได้ไม่ดีแต่วันนี้เขาอาจจะไปเจอบางสิ่ง ที่มันตอบหัวใจเขาได้ว่ามันใช่มากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเราดีไม่พอนะเราอาจจะดีพอสำหรับอีก100 ล้านคนบนโลกใบนี้ก็ได้แต่มันไม่พอสำหรับเขาแค่นั้นเองเข้าใจใช่ไหมคะถ้าคิดได้แบบนี้เราจะไม่เสียเวลายื้อใครนานนะ เวลาแนะนำเขากลับมองไม่เห็นความหวังดีชอบให้เสียความรู้สึกบ่อยครั้งค่ะโอเค เวลาที่เราแนะนำใครสักคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์อะเราก็เผลอใช้คำว่าหวังดีเยอะมากๆเลยนะคะ ฉันหวังดีไงฉันเลยพูดแบบนี้เคยเจอพ่อแม่ไหมเอาง่ายๆเราเชื่อพ่อแม่เรา 100% ไหมแต่เรารู้นะว่าพ่อแม่รักอะ ใครเชื่อบ้างว่าพ่อแม่รักเรารู้ว่าพ่อแม่หวังดีแล้วหลายๆครั้งเราก็ไม่ฟังพ่อแม่เราหรอก <laughs> ต่อให้เรารู้ว่าแม่รักแม่หวังดีแต่บางครั้งอะความคิดแม่มันก็ใช้ไม่ได้กับชีวิตเราไง แต่บางครั้งแล้วหลายครั้งเราก็รู้นะว่าความคิดของคนรอบข้างของเพื่อนเราก็หวังดีแต่เราก็ไม่ได้เก็บเอาความคิดนั้นมาใช้ถ้าเราหวังดีกับเขาจริงๆเราอาจจะยื่นแค่ solution ให้เขาค่ะไม่ต้องพยายามไปสู้รบปรบมือหรือแค่ไปยัดเยียดความคิดเราให้ใครนะคะเราเป็นได้แค่ solution เราเป็นได้แค่แนวทางเฉยๆแต่ว่าเราไม่มีทางจะเปลี่ยนใครได้ถ้าทำแบบนี้เราจะทุกข์แล้วปัญหาในความสัมพันธ์มันก็จะมีเยอะมากๆเอาละนะข้อแรกนะพยายามเข้าใจจุดยืนของอีกฝ่ายไม่ทะเลาะเพื่อจะให้เขามาอยู่ในจุดยืนของเราถ้าเป็นแบบนี้ความรักยืนยาวยากค่ะความรักมีคุณภาพยากความรักมีความสงบและความสุขยากนะคะข้อที่2นะคะถ้าอยากให้ความรักยืนยาวและมีคุณภาพของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเนี่ยเราจะต้องเก็บรายละเอียดและ detail ของเขาเล็กๆน้อยๆคนสองคนเกิดมามีความชอบและความใช่ที่ไม่เหมือนกัน อีกคนชอบกินหวานอีกคนชอบกินเผ็ดอีกคนชอบกินเปรี้ยวถ้าเราไม่เก็บ detail รายละเอียดเหล่านี้และเรามัวแต่มองในโลกของเราและมุมของเราว่าฉันต้องการอะไรฉันชอบอะไรเธอต้องเสิร์ฟในสิ่งที่ฉันชอบเธอต้องเสิร์ฟในสิ่งที่ฉันต้องการสิแต่เราลืมมองไปเลยว่าคนคนนี้เขามี pattern ในการใช้ชีวิตยังไงเขามีรูปแบบรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสื่อถึงคนที่ใส่ใจนะคะยังค้างอยู่ไหมคะ ไม่น่าค้างแล้วนะมันสื่อถึงคนที่ใส่ใจและรักกันนะคะคนที่รักกันจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้มองแค่ภาพใหญ่แต่เราจะมองรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆยิบๆย่อยๆลงไปอย่างเช่นตัวอย่างนะ มาไหมหายค้างยังคะ เปิดใช้งานดาวแล้วนะคะหายค้างหรือยังเอ่ยกวางต่อ Wi-Fi แล้วนะคะขอโทษทีนะคะที่เมื่อกี้ภาพค้างโอเค เก็บรายละเอียดแล้วก็สิ่งเล็กๆค่ะกวางบอกเลยว่าคนเราส่วนใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละไอ้รายละเอียดยิบย่อยนี่แหละ เวลาที่เรามีความรักนะแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งอะ เราลืมมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆไปกวางบอกเลยว่าไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังและเป็นดอกไม้เป็นน้ำผึ้งที่เราจะหยอดให้กันได้ทุกๆวันนะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะกวางอยู่กับแฟนกวางมาแล้วกวางก็รู้สึกว่า กวาง ประทับใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ detail แบบ in detail มากๆเช่นเหมือนกับกวางจะต้องตื่นมาแล้วทานกาแฟทุกๆ 9 โมงเช้าอะไรเงี้ยถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะสั่งกาแฟมารอให้กวางเลยหรือแม้กระทั่งเขารู้ว่าช่วงนี้กวางทำงานหนักมากๆเลยนะคะเขาก็จะรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่เขาจะโทรและไม่โทรเมื่อก่อนเขาอาจจะโทรบ่อยแต่พอช่วงนี้เขารู้ว่ากวางทำงานหนักมากๆเลยเขาจะให้เวลาในการพักของกวางเยอะมากๆหรือบางทีเนี่ยเขาไม่อยู่กับกวางเนี่ยเขาแค่บอกให้ยูไม่ต้องทำอะไรเลยยูสบายใจในสิ่งที่ยูต้องทำเอาตัวของยูไปโฟกัสงานของยูนะแล้วเดี๋ยวเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจัดการให้กวางรู้สึกแบบว้าวผู้ชายคนนี้ทำไม ทำไมเขาเข้าใจกวางแล้วเขาเข้าใจรายละเอียดของชีวิตกวางเยอะจังเลยกวางเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันทำให้กวางตกหลุมรักคนคนนี้นะคะแล้วมันทำให้กวางก็อยากจะเป็นในแบบเดียวเป็นสิ่งเดียวกับที่เขาเป็นเหมือนกันก็คือกวางอยากจะช่วยเหลือเขาในเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะบางทีมันไม่ต้องช่วยกันในเรื่องใหญ่นะเพราะบางทีหน้าที่การงานหรือบางทีอะไรก็ตามเราไม่ต้องการให้เขามาคิดแทนเราหรอกแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเป็น detail อ่ะที่เรามองข้ามไปแล้วเขาคิดแทนเราอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เรา appreciate แล้วมันอาจจะทำให้ความรักของคุณยืนยาวขึ้นก็ได้เพราะสิ่งนี้มันซื้อใจกวางได้เลยอะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งเขารู้แล้วว่าโอเควันนี้เห็นแล้วนะว่าครีมในครีมของกวางหมดครีมของกวางหมดนะคะแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้ยูมีเวลาไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือไปห้างไป shopping mall ให้เพื่อซื้อครีมของกวางมาติดไว้ในตู้เย็นหรือถ้าเขาออกไปที่ไหนก็ตามแล้วเขาเห็นว่ากวางชอบกินอะไรหรือกวางชอบใช้อะไรเนี่ยเขาจะซื้อสิ่งนั้นมาไว้ในตู้เย็นเพราะเขารู้ว่าเนี่ยกวางชอบไอ้ผลไม้เนี่ยกวางชอบเขาก็จะซื้อมาติดไว้ให้กวางก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกวางถึงหลงรักผู้ชายคนนี้นะคะทำไมความรักที่กวางมีให้เขาอะมันถึงเป็นความรักที่มากขึ้นทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันมันไม่ใช่แบบรักหวานแหววละแบวเข้าใจป่ะมันเป็นเพราะเขาอะแอบใส่ detail เล็กๆน้อยๆให้กวางทุกวันมันเหมือนกับทุกวันกวางตื่นมาพร้อมกับดอกไม้มันไม่ใช่ดอกไม้จริงๆนะคะแต่มันเป็นดอกไม้ในทุกย่างก้าวอะ ของชีวิตอะหันไปเอาอีกแล้วอันนี้ก็มีสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้อันนี้เขาก็คิดแทนเราเนาะบางเรื่องเราก็ไม่ได้ทันคิดอะไรเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่ากวางแค่ไม่มีเวลาที่จะตามช่างแอร์มานะคะเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานค่อนข้างเยอะเขาก็จะคิดแทนแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะต้องนัดช่างแอร์ให้กวางโดยที่บางทีเนี่ยเขาไม่ต้องให้กวางทำด้วยตัวเองเลยแต่เขาจัดการให้กวางทุกอย่างเลยอันนี้กวางว่ามันน่ารัก ไกด์ไผ่หวานบ้านป่าพาเที่ยวถ้ำนาคาอ๋ออันนี้นี่ก็เป็นคอมเมนต์นะชื่อยาวมากเลยนะคะ เราเป็นคู่มั่นกันได้ปีครึ่งแล้วค่ะที่ผ่านมา เราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่มีงานทำแล้วเขาจะไปทำงาน ที่ต่างประเทศแล้วเราต้องทำยังไงดีคะ3 ปีถึงจะกลับค่ะสปป.ลาวโอเคตอนที่เป็นคู่มั่นกันอะเรารู้ใช่ไหมว่า condition มันคือเรื่องเงินอะก็คือเขาไม่ได้มีงานทำถูกปะแต่ณวันนี้เขาก็อยากที่จะอาจจะอยากจะพึ่งพาตัวเองได้กวางรู้สึกว่าถ้าเขาจะต้องไปทำงานต่างประเทศจะทำยังไงดีข้อแรกเลยคือต้องทำความสัมพันธ์ตอนนี้ที่มีก่อนที่จะแยกกันไปต่างประเทศอะให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพที่สุดและเหนียวแน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าทำได้เอาอยู่ค่ะและในระหว่างที่เขาไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะคะถ้ามีเวลาและเป็นไปได้ก็ไปหากันให้บ่อยและในระหว่างที่ไปหากันทำทุกอย่างให้มันดีเพราะคนเราอยู่ไกลกันแล้วอะมันไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นตัวเชื่อมกันได้นอกจากความรู้สึกดีๆที่มีให้กันกวางกับแฟนกันกวางก็อยู่คนละประเทศนะคะคือเดือนหนึ่งเราจะเจอเขาแบบ สมมติเดือนนึงมี30วันใช่ไหมเราจะเจอเขาแค่15วันอีก15วันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเขาอยู่อีกประเทศหนึ่งการที่จะ อยู่กันทุกวันมันก็ยากเพราะว่า base กับเขากับเราคนละประเทศเนาะทีเนี้ยทุกวันที่เจอกันหรือทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันนะคะมันจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเราจะต้องพาความสัมพันธ์เนี่ยไปอยู่ใน peak stage ถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยไปอยู่ในจุด peak stage ได้ยังไงนะคะแนะนำคอร์สที่ชื่อว่า Princess กับ Queen 2คอร์สนี้นะคุณควรลง Princess ก่อนลง Princess เสร็จแล้วไปลง Queen ต่อ2คอร์สเนี้ยจะทำให้ความสัมพันธ์คุณยืดยาวแล้วมีคุณภาพแน่นอนยังไงความสัมพันธ์ก็ไม่ตายถ้าเรียน2คอร์สนี้จบนะต้องบอกได้เลยนะคะโอเคคุณพิสมัยค่ะสวัสดีคุณรัตนานะคะ ข้อที่2เนาะความรักจะยืนยาวถ้าเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะข้อที่3นะคะเป็นเพื่อนคู่คิดค่ะ เป็นทีมเดียวกันนะคะต้องไม่ทำตัวเป็นผู้นำและต้องไม่ทำตัวเป็นผู้ตามหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าการอยู่ทีมเดียวกันนะ มันทำให้เหมือนกับคุณนึกภาพเลยนะว่าถ้าวันนี้คุณเล่นเกม ลงแข่งขันฟุตบอลเป็นทีม วิ่งเป็นทีม หรืออะไรก็ได้ที่มันจะต้องแข่งเป็นทีมอ่ะคุณจะต้องทำให้คนในทีมหรือว่าแฟนของคุณหรือคู่ชีวิตของคุณอ่ะเขารู้สึกให้ได้ว่าคุณคือทีมเดียวกับเขา ไม่ได้เป็นภาระ หรือไม่ได้เป็นผู้นำไม่ได้เป็นเจ้านายไม่ได้มาออกคำสั่งต้องทำให้เขารู้สึกให้ได้ว่าคุณคือทีมเดียวกับเขาเช่นไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามคุณอาจจะไม่ได้ take side หรือบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันถูกหมดทุกอย่างแต่คุณจะต้องไม่ไปชี้หน้าแล้วว่าเขาว่าเธอผิดเธอทำแบบนี้ไม่ได้คุณจะต้องมายืนอยู่ข้างๆเขาแล้วจับมือแล้วถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะอะไรแล้วเรื่องนี้มันกระทบอะไรกับยูบ้างไหม ถามเขาเราไม่ต้องไปแบบ support หรือไป cheer up บางทีแบบไม่ต้องเก่งแล้วเธอทำถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าแฟนเราทะเลาะกับคนอื่นอะเราอาจจะไม่ต้องบอกหรอกว่าดีแล้วพี่ด่ามันเลยหรือว่าไปเหมือนแบบไปเหมือนเป็นนางช่างยุใส่เขาอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรมาเราก็แค่ยืนข้างๆแล้วจับมือเขาแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยและเหตุการณ์นี้มันทำให้พี่รู้สึกยังไงแล้วพี่รับมือกับมันยังไงแล้วพี่คิดว่าผลลัพธ์อะที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะกระทบอะไรกับพี่บ้างไหมแล้วอยากให้กวางช่วย support อะไรหรือเปล่าคะในเรื่องนี้ถ้าเขาบอกว่าไม่เลยไม่เป็นไรแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็จบนะคะแค่นั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำ คืออะไรอะเปิดประตูเข้าออก <laughs> อะทำไมอะไลฟ์ <laughs> โอเคค่ะอันนี้นะคะคือเพื่อนคู่คิดหรือเป็นทีมเดียวกันห้ามทำตัวเป็นผู้ตามก็คือเป็นผู้ตามแบบเป็น แบบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกหมาลูกแมวใครวิ่งตามเขาตลอดรับออเดอร์เขาตลอดแบบนี้เขาก็จะไม่ได้ให้ความเคารพและให้เกียรติเราหรือทำตัวเป็นผู้นำคือการออกคำสั่งเขาตลอดว่าเธอต้องทำแบบนี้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 ถึงจะถูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะข้อต่อมาข้อที่4นะคะข้อสุดท้ายคือทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมากขึ้นไม่ว่าใครอยู่กับเราก็ตามถ้าเขาอยากจะอยู่กับเราเขาจะต้องรู้สึกว่าการที่เขาอยู่กับเราอ่ะ เขา ได้อะไรมากกว่ากับการที่เขาอยู่คนเดียวการได้อะไรมากกว่าเนี่ยไม่ได้การไปให้วัตถุไม่ใช่การไปให้เงินไม่ใช่การไปให้ความรักแบบยึดติดแบบฉันรักพี่เหลือเกินผู้ชายเขาไม่สนใจหรอกว่าฉันรักเธอซื่อสัตย์กับเธอฉันจะเป็นของเธอคนเดียวเธออยู่กับฉันเธอจะได้ความรักที่บริสุทธิ์ที่ซื่อสัตย์ที่ยั่งยืนที่ยาวนานอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะแต่เรื่องเนี้ยมันไม่ได้สำคัญเท่าเขาอยู่กับเราอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้รับรางวัล อะไรบางอย่างตลอดเวลาหรือเปล่าเช่นความภาคภูมิใจอันนี้เป็นเหรียญรางวัลชั้นดีเลยนะคะที่เราจะสแตมป์ให้เขาบ่อยๆเพื่อให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมอยู่กับเราแล้วเขาดูแบบ ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นอะไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วเรายืนยัน confirm ว่าเขาเก่ง เขามีความสามารถเขาดีแล้วนะพี่รู้ไหมว่าพี่มีข้อดีอะไรพี่รู้ไหมว่าหนูเห็นข้อดีอะไรในตัวพี่พี่รู้ไหมว่าทำไมอ่ะหนูถึงหลงรักพี่เพราะพี่มีข้อนี้ไงอันเนี้ยไอ้คำชื่นชมอะไรแบบเนี้ยอย่ากระดากปากที่จะพูดให้พูดบ่อยๆแต่ให้พูดด้วยความจริงใจและชมบนพื้นฐานของความจริงเพราะถ้าไม่จริงเขารู้ <laughs> เขารู้ค่ะให้ชมในพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะคือให้หาจุดชมเขาและส่วนใหญ่อะคำชมเหล่านี้มันจะเป็นคำชมที่ฝังรากลึกถ้าคุณชมได้ถูกวิธีการชมมันจะมี3เลเวลมันจะมี3ระดับกวางเคยสอนไว้ในเรื่องเสกเสน่ห์ถ้าใครนะที่อยากให้ความสัมพันธ์เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆหวานแหววเป็นแบบ มี energy ของแบบ คนจีบกันใหม่ๆอ่ะมันจะมีเหมือนไฟลุกมีกระแสไฟฟ้าสถิตอยู่ทั่วร่างกายอะไรเงี้ยขนมันจะลุกแบบหน้ามันจะเย็นถ้าใครอยากได้ feeling นี้ให้ไปลงเสกเสน่ห์นะคะเอาเป็นว่าก็ add ไลน์ @clubgig ละกันถ้าใครสนใจอยากลงคอร์สไหนของกวางดารินก็ add ไลน์ at แล้วก็ไปถามแอดมินได้เลยว่าคอร์สของคุณกวางดารินมีคอร์สไหนบ้างคะใน ไลน์ @clubgig นะคะโอเคกวางสรุปให้4ข้อนะถ้าอยากให้รักยืนยาวคุณจะต้องทำนะคะสั้นๆนะคะก่อนจบก็คือ1เข้าใจในจุดยืนของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะอย่าทะเลาะเพื่อให้เขามาอยู่ในจุดยืนของเราอย่าพยายามไปยื้อไปฉุดกระชากลากถูเขาแล้วบอกว่าเธอต้องเชื่อแบบฉันสิสิ่งที่เธอเชื่อเนี่ยมันผิดถ้าทะเลาะกันแบบนี้บ่อยๆความสัมพันธ์จบไวแน่นอนนะคะข้อที่2คือเก็บรายละเอียดและ detail ค่ะสิ่งเล็กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันคือ เราสะสมพลังงานของความสุขที่มีให้กันทุกวันอะอย่าข้าม detail เล็กๆน้อยๆเด็ดขาดเลยไอ้อะไรเหล่านี้แหละมันคือเสน่ห์แล้วทำให้อีกฝ่ายนึงอะเขารู้สึกว่าเราโปรยดอกไม้ให้เขาตลอดเวลาเลยนะคะข้อที่3นะคะเป็นเพื่อนคู่คิดค่ะเป็นทีมเดียวกันอย่าทำตัวเป็นผู้ตามจ๋องหงองหรือทำตัวเป็นผู้นำคอยชี้นิ้วสั่งเขาอย่างเดียวไม่เอาทำตัวเป็นเพื่อนคู่คิดเป็น partner เป็นทีมเดียวกันเฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสู้ไปด้วยกันไม่ใช่ไปตำหนิเขาไปว่าเขาอยู่ด้วยกันเป็นทีมเดียวกันอยากให้ช่วยอะไรอยากให้ support อะไรพี่บอกนะคะข้อที่4นะคะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมากขึ้นรับรองว่าถ้าคุณทำได้นะในข้อนี้นะและในข้อนี้การที่ทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Queen นี่เลยนะคอร์สเนี้ยทำให้รักยืนยาวแล้วรักแบบ loyalty มากๆรักแบบซื่อสัตย์มากๆถ้าคุณเรียน Queen นะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายจะให้ความรักและความเคารพและความซื่อสัตย์ของคุณเหมือนเทิดทูนคุณเลยอะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเหล่านี้มากขึ้นก็ ไลน์ @clubgig นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกการแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ฝากติดตามกวางด้วยนะคะถ้าใครยัง อยากดูย้อนหลังคลิปเก่าๆของกวางก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ของ Club Gig ได้หรือดูในแฟนเพจ Club Gig ได้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ